ข้อเสียของการอยู่เรือครับ
ก็เป็นห่างไกลครอบครัวครับ คิดถึงลูกคิดถึงเมียครับผม
คิดถึงลูกคิดถึงเมียครับผมขอบคุณครับ อ่าข้อข้อเสีย
ก็มันก็เป็นแพ็กเกจของอาชีพอะครับ ก็เวลา
เวลา
ก็ เงินก็แลกมาด้วยเวลา
อ่า
ก็เราก็ไม่มีเวลาให้ครอบครัว
ไม่มีเวลาให้ครอบครัวอ่าสองข้อของคนละ ตัดผมมาใหม่ด้วย อ่ะ
งานงานมันจะเป็นรูทีนครับประจำทุกๆวันครับ
ครับ
ถ้าอยู่นานๆมันก็อาจจะแหลกได้ครับ
เบื่อ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ถ้าอยู่นาน
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ๆครับผม
ไปขอถามหน่อย ข้อเสียของการอยู่เรือมีมีมั้งไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ครับ อยู่สบายครับ
อยู่สบาย
ทำงานทำงานให้สนุก
ทำงานให้สนุกโอเค อ่ะสลางแล้วครับ ข้อเสียครับ ของการอยู่เรือ
ก็มันพูดยากครับข้อเสียเนี่ยมัน ถ้าพูดเสียก็ไม่ใช่เสียนะทุกอย่างมันก็ อยู่อยู่เป็นมันก็อยู่ได้ครับ ไม่มีอะไรเสียหรอก อ่าถ้าอยู่ได้อยู่ ปรับสภาพอะไรกันอยู่ได้ก็อยู่ได้ด้วยกันนั่นแหละนะอ่าทุกอย่าง
อ่ะข้อเสีย
อ่าเบื่อกัปตันครับปุ๊บจะนอนมาชวนถ่ายคลิปครับ เวลาพักผ่อนก็มาเรียกถ่ายคลิปวิดีโอลง YouTube อยู่เลย ผม
พ่อใหญ่
ครับ
ดมเป็นไงครับ ข้อเสียของการอยู่เรืออยู่เรือมานาน
โอ้ก็ดีครับ
ฮะ
ดีอยู่ดีครับ
ดีเหรอ
ดีครับดีครับ
ดีอย่างเดียวเลย ไม่มีข้อเสียเลยนะ อยากกิน เค เอฟ ซี ก็ไม่ได้กิน อยากกินพิซซ่าก็มีให้กินอีก ก็เลยไม่มีข้อเสีย โอ้ การอยู่เรือ
นอนไม่เป็นเวลา แค่นั้นแหละมั้ง คนดีอะไรก็ดีครับ คนไม่ดีก็เจอคนไม่ดีก็แย่หน่อย
โอเคครับ ตัวเล็ก ข้อเสีย
เหงา
เหงา
เลิกบนเรือ โดนทิ้งกลางทะเล